ครับเพราะว่าครั้งที่แล้วก็สนุกมาก
อ่า
มีโอกาสได้แบบว่าไปลงเรือได้ไปปาร์ตี้กับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยครับเติมเต็มคำว่าเพื่อนจริงๆฮะเพื่อนเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยได้รู้จักพี่ๆศิลปินหลายคนด้วยจากรอบที่แล้วใช่ครับผม
เดี๋ยววันนี้จะมีโชว์ร้องเพลงบนเรืออีกไหมครั้งที่แล้วมี
อ่าครั้งนี้ขอมาเป็นคนร่วมงานบ้างครับ
อ่า
ใช่ครับอาจอาจจะไม่ได้มีร้องเพลงวันนี้เดี๋ยววันนี้ฟังไบร์ทร้องเพลงดีกว่า ครับผมเตรียมมาปล่อยจอยมาชื่นชมงานบ้างครับ
การเปิดประสบการณ์กับช้างคู่บูกับเป็นไงบ้าง
งานมากครับดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ครับผม
อ่ะงั้นฝากงานดีๆแบบนี้เลยนะ
ครับผมงั้นขอฝากด้วยนะครับผมสำหรับใครที่เดี๋ยวจะมีล่องเรือกันในวันที่ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับสามารถซื้อบัตรกันได้เลยนะครับเราจำหน่ายบัตรกันตั้งแต่วันนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันซื้อบัตรได้ที่ไหนนะครับก็ติดตามได้ทางเพจของโคบูคูช้าง Cold Brew Cool Club เลยครับผมฝากด้วยครับวันนี้ครับ
อ่าอาทิตย์อะ
พี่คิดถามเรื่องตานิดนึงที่เราเคยเป็นตาอักเสบไปว่ากระจกตาเป็นเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ก็ไม่ได้มีอาการป่วยจากมันแล้วครับแต่ว่าเวลาที่นอนน้อยมากๆคือนอนไม่ถึงหกชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับตื่นมาจะลืมตาไม่ค่อยขึ้นตาจะเป็นอย่างเงี้ยครับ
ไปหยี
อันนี้คือนอนนอนนอนไม่พอใช่ไหม
อืมตาหยี เวลานอนน้อยตาจะเป็นอย่างนี้แต่วันนี้นอนเต็มที่ครับ
ก็เลยตาโต
ใช่ก็เลยตาโตขึ้นนิดนึงคือตอนนี้รู้สัมผัสได้เองว่าเหมือนเวลาเจอแสงแรงๆอะครับลืมตาไม่ขึ้นแล้ว
อ่า
ตาจะแทบจะ ปิดหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เวลาเราทำงานเราก็อยู่กับ
เล่นเกมใช่ไหมก่อนหน้านี้
อ่ามันเป็นเอฟเฟกต์จากการที่เคยเป็นแผลกับตาขาวครับมันเลยทำให้กระจกตาเรา sensitive มากกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยครับคือคุณหมอบอกว่าเป็นแบบนี้ไปตลอดชีวิตอยู่แล้วไม่มีดีขึ้นแต่ว่า
ไอเรื่องตาหยีแบบว่าโดนแสงเยอะๆเนี่ย
ใช่ครับแล้วก็ตื่นมาตาแห้งง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับต้องหยอดตาตลอดใช่ครับ
มันมีวิธีการรักษา
ต้องใช้น้ำตาเทียม
ตอนนี้แค่ maintain มันครับ maintain ให้มันไม่ไม่กลับมาเป็นแผลอีกรอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนตัวเคคิดว่ามันกระทบกับการแบบใช้ชีวิตไหมอ่ะ
ในชีวิตประจำวัน
ช่วงที่มัน weak มากๆอ่ะกระทบทุกอย่างเลยครับทำงานไม่ได้ต้องเข้าสตูเจอไฟแบบนี้ครับก็ใส่แว่นดำตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนี้ไม่ได้กระทบกับชีวิตมากแต่ผมรู้สึกว่ามันน่ารำคาญน่ะคือตื่นมาตาแห้งตาอยู่อย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับก็บางทีก็มันมันมันแบบมันไม่ได้แสบมากแต่มันพอมันแห้งอะครับเข้าใจความตาแห้งของมันไหมครับมันจะระคายเคืองนิดนึงครับ
แต่การทำงานของเรามันท่ามกลางแสงจริงๆนะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เราป้องกันยังไง
คือ หยอดตาเป็นทางเดียวที่คุณหมอบอกว่าทำได้ใช่ครับหยอดตาให้มันชุ่มชื้นเข้าไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวตาย
ไฟนี้สู้ได้ใช่ไหมลูก
สู้ได้ครับ
แล้วอนาคตต่อไปมันสามารถแปลมันเป็นอย่างอื่นหรือรุนแรงมากขึ้นได้ไหม
ผมว่าถ้าทุกครั้งที่ตาแห้งแล้วผมไม่หยอดตาหรือไม่ไม่ทำให้มันดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวขอบตากระพริบทุกครั้งมันก็จะขูดจนกลับมาเป็นแผลอีกรอบใช่ครับ
สิ่งที่คุณหมอห้ามเด็ดขาดคืออะไร
จริงๆคุณหมอบอกว่าไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้เล่นเกมนะครับคือใช้ชีวิตได้ปกติเลยแต่ว่าก็ดูแลมันหน่อยใส่แว่นกรองแสงหยอดตาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ห้ามเล่นในที่มืดเกินไป
ใช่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 ครับตอนนี้คือไม่ดูหนังไม่เล่นเกมในที่มืดแล้ว
อ่า
เพราะว่าเมื่อก่อนทำประจำเลยครับ
ตอนนี้เล่นเกมก็เลยเปิดไฟสว่างเลย
ใช่ตอนนี้ก็เลยเล่นเกมเหมือนเดิมแต่ว่าเปิดไฟสว่างขึ้นอ่าใช่ครับเป็นหน้าที่ของคุณหมอที่ต้องรักษาเรานะครับ <laughs> นั่นน่ะสิครับ <laughs> ครับ
อาถามถึงงานเพลงบ้าง
ครับผม
หลังจากความสำเร็จของโชว์มาเป็นสิบล้านวิวแล้ว
โอ้ผมขอบคุณ
อ๋อ
ขอบคุณมากเลยครับเจ็บเมื่อไหร่ Call Me สิบล้านวิวแล้วครับขอบคุณมากๆเลยครับดีใจมากๆเลยครับคือตั้งแต่ปล่อยเพลงมาครับ มีเพลงเดียวในชีวิตที่ไปถึงสิบล้านวิวคือเพลงแรกเลย หลังจากนั้นอีกเป็นตับไม่ถึงเลยครับใช่ครับมาถึงที่เพลงนี้ครับเจ็บเมื่อไหร่ Call Me ขอบคุณมากๆเลยครับ
moment นี้มันรู้สึกยังไงบ้างว่าเออเพลงเราแบบไปถึงจุดนั้นได้นะ
จริงๆผมรู้สึกดีใจเพราะว่าเพลงนี้ มันมีคนอื่นช่วยเยอะครับ เพลงนี้พูดจริงๆว่ามาถึงสิบล้านวิวหรือว่าเป็นที่รู้จักไปทั่วแบบนี้ครับไม่ใช่เพราะผมคนเดียวเลยอะไรเงี้ยครับมีหลายคนเข้ามาช่วยแล้วมันเป็นความรู้สึกดีๆที่แบบมอบให้อะไรเงี้ยครับอย่างน้องๆวงเกิร์ลกรุ๊ปมินดี้อะไรเงี้ยครับคือน้องๆเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนรู้จักเพลงนี้เยอะมากจริงๆครับใช่ครับแล้วก็ มีเพื่อนๆศิลปินหลายคนแบบเต้นคอนเทนต์กันอะไรเงี้ยครับก็แบบดีใจที่ทุกคนแบบว่าเออเห็นเพลงเราอะไรเงี้ยครับ
ชื่นใจไหมชื่นใจไหมคนเอาไปทำ challenge เยอะ
โหชื่นใจมากครับ challenge เยอะ challenge จนไปถึงศิลปินเกาหลีที่มาเยี่ยมเมืองไทยเขาก็ให้เอาไปเป็น challenge ให้พวกเขาด้วยอะไรเงี้ยครับ
แต่แต่หลายคนก็เหมือนหลายคนก็ไม่รู้ว่าเออมันคือเพลงของคริสคือได้ยินคือคุ้นหูมากเลยอะแต่แบบ
อ่ะทุกวันนี้ยังเป็นแบบนี้อยู่ฮะเพื่อนมัธยมผมเป็น TikToker เต้น TikTok อยู่นานมากเต้นเพลงผมไปแล้วด้วยเพิ่งทักมาเมื่อไม่นานเพลงปล่อยเป็นปีแล้วฮะเพิ่งทักมาไม่นานเอ้าเพลงคุณเหรอไม่รู้เลยฮะ
เสียใจหรือดีใจเอาจริง
ยังไงผมก็ดีใจนะเพราะว่ามันเป็นเนื้อเขาจำผมไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกแบบนี้มันเรียกว่าเป็นแฟนเพลงครับใช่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 
มีมีคนมาทักในคลิปว่าแบบว่าเอ้าคริสมา cover เพลงของคนอื่น
มีไหมโดนไหม
อ่ายังไม่มี ถ้ามีก็จะบอกว่าไม่เป็นไรผม cover ได้ครับ
คือมันมันชื่นใจกว่าไหมที่แบบเอ้ยคนชอบทั้งๆที่ไม่รู้มันเป็นเพลงเราอย่างน้อยเขาก็ชื่นชอบในผลงานเราจริงๆเลย
คือจริงๆอ่ะมันก็ต้องยอมรับว่าเป็นเพลงที่ฮิตท่อนฮุกจริงๆครับคือท่อนฮุกเป็นท่อนที่ทุกคนร้องกันได้แต่ว่าท่อนอื่นๆเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักอะไรเงี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็ยังดีใจอยู่ดีเพราะว่า อย่างที่พี่แกงส้มบอกไว้ตั้งแต่ที่เราก่อตั้ง Riser Music อะครับว่าพวกเราทุกคนน่ะมีแฟนคลับ แต่ว่าพวกเราไม่เคยมีแฟนเพลงเลยใช่เราเราแค่อยากลองดูว่าพวกเราจะสามารถมีแฟนเพลงได้ไหม
ทั้งหมด
เพลงนี้ก็เป็นคำตอบให้เราได้ครับ
เอามีแฟนเพลงแล้ว
ใช่ครับ
อยากฟังเวอร์ชัน
เพลง
original เลย
<coughs>
อ๋อ วอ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 
โอ้ยท่าด้วยเหรอ ผมเขินเวลาตัวเองเต้นทุกครั้งเลยอะ เจ็บเมื่อไรก็โทรมานะโทรมาพอดีกว่าครับ
แต่จริงๆงานเพลงนี้ก็ทำให้เราแบบมีงานเพลงหรือว่างานโชว์เข้ามาเยอะมันเหมือนเป็นนักร้องจริงๆเลยอะที่ตอนนั้น
เออไม่ได้
<laughs> คือมีงานให้เราได้ไปร้องเพลงไม่เท่าไหร่แต่บางครั้งเรามีงานไปร่วมงาน festival ที่ ผมมั่นใจมากว่าทุกๆคนที่มาดูอ่ะผมว่าบางคนก็ไม่รู้จักเรานะบางคนเป็นแฟนคลับของศิลปินท่านอื่นอะไรเงี้ยครับแต่พอเราร้องท่อนโทรมานะโทรมาเขาร้องด้วยได้เขาร้องกลับมาอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าโอเค อันนี้น่าจะเป็นแฟนเพลงของเราแล้วล่ะ
มีมีมีศิลปินโทรมาขอเยอะไหมคะว่าขอเอาไปร้องหน่อยนะเอาไปอะไรอย่างเงี้ย
มีครับก็มีมีมีพี่แจมครับแต่ว่าพี่แจมก็คือมาคุยกันตลอดว่าเฮ้ยมีเวอร์ชันสามช่าด้วยเหรออุ้ยอยากได้ขอไปร้องหน่อยแล้วก็มีวันหนึ่งไปร่วมงานมาครับแล้วก็คือ line up เป็นพี่แจมพี่ฟิล์มแต่ว่าดันดันมาไม่ตรงกันครับถ้ามีโอกาสได้ตรงเวลากันเนี่ยเดี๋ยวผมจะชวนพี่แจมขึ้นมาร้องด้วยซะหน่อยขอซะหน่อยขอซะหน่อยครับ
ตอนตอนนี้
จริงๆอยากทำครับอยากทำเพราะว่าเรามีคอนเสิร์ตแล้วก็มีงาน festival บ่อยครับเราทำเวอร์ชั่นใหม่อยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นเวอร์ชันไลฟ์ไงครับยังไม่เคยแบบอัดเก็บไว้ให้ฟังใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับ
กดดันเลยไหมว่าซิงเกิลต่อไปจะต้องให้มันเป็นไวรัลอีก
จะจะจัดอ่ะ
ผมไม่กดดันเลยฮะเพราะซิงเกิลต่อไปปล่อยออกมาแล้วฮะยอดวิวไม่ไปไหนเลยฮะ
ก็มันเสียความมันเสียอะไรมันเสีย
อะไรนะฮะ
มัน fail บ้างไหมอ่ะ
มัน fail ไหมล่ะ
อ๋อไม่ fail เลยฮะรู้อยู่แล้วจะเป็นอย่างนี้ฮะ <laughs> รู้อยู่แล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ
อาถรรพ์ซิงเกิลสองเนี่ยเหรอเข้าใจได้
ครับซิงเกิลสองก็คืนนี้ออกหมายเป็นเพลงที่แต่งเองครับซึ่งรู้อยู่แล้วว่าเพลงเพลงที่ผมแต่งเองจะเป็นแบบนี้ฮะใช่ครับใช่ครับ
แต่ตอนนี้ก็คือเราเหมือนเป็นนักร้องมากกว่าเป็นนักแสดงแล้วนะทุกวันนี้มีคอนเสิร์ตมีโน่นมีนี่เยอะไปหมด
ครับผมรู้สึกเหมือนตอนนี้จะมีงานพิธีกรกับศิลปินมากกว่างานแสดงแล้วนะฮะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีงานแสดงเลยนะฮะ <laughs> ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะไปญี่ปุ่นกับอะไรอีกงานคอนเสิร์ต
อ๋อใช่ครับผมงานเขาดาวครับใช่ครับ
อ่ะทำไมปีนี้ไปเขาน์ดาวน์ถึงญี่ปุ่นเลย
ปีนี้ได้ไปเขาดาวถึงญี่ปุ่นเลยครับนี่ต้องขอขอบคุณมากด้วยเพราะว่างานนี้คือติดต่อจองคิวไว้ตั้งแต่นู่นเลยนะแม่ครึ่งครึ่งปีที่ผ่านมาใช่ครับคือจองข้ามครึ่งปีมาเลยใช่ครับก็ดีครับได้ได้เจอน้องด้วยครับ
ไปที่เมืองไหนครับไปคอนเสิร์ตครั้งนี้
โตเกียวครับผมไปเมืองโตเกียวครับใช่ครับ
ดีนะทันทัน
ครับ
ทันตรงกัน
ทันใช่ครับ
ในวันนี้บอกในฐานะศิลปินคริสมีความสุขไหม
โอ้ยคือมีความสุขที่เพลงถึงสิบล้านวิวด้วยครับแล้วก็มันเป็นเพลงที่เป็นเพลงที่เอาไว้ให้ผมไปแนะนำตัวกับแฟนเพลงในแต่ละที่ด้วยครับแล้วก็ดีใจที่วันนี้มีมีโอกาสได้ไปร่วมงานร้องเพลงหลายที่รู้สึกว่าเอออันนี้เป็นสิ่งที่เราชอบมาตั้งแต่เด็กๆใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมไปสักมาด้วยนะ
ยังไง
แต่ว่ายังไม่ได้โชว์เลยครับผมคืออันนี้ก็เป็นอีกความภูมิใจหนึ่งครับ
สักอะไรลูก
ไปสักลายโลโก้ของโปเตโต้มาใช่
ดูหน่อยขอดูหน่อย
ทำยังไงดีอ่ะให้เห็นอ่ะ
มันลึกมันลึกไหมถ้าไม่
ไม่เหรอ
ไม่เป็นไร
คนบอกว่าสักแค่นี้คนบอกว่าสักแค่นี้จะอวดทำไม
อ่า
ครับไม่แต่แต่ผมรู้ว่าเออก็ดูเป็นศิลปินขึ้นนะ
มันมีมันมีคุณค่าทางใจกับเรายังไง
มีคุณค่าทางใจมากครับเพราะว่าจริงๆคือโปเตโต้เป็นเหมือน god ของเราเลยครับชอบมาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยครับแล้วยิ่งชอบเขาอีกตอนที่เราไปบอกกับพี่ปั๊บว่าเราเราสัก tattoo นี้มาแล้วพี่ปั๊บก็บอกความหมายของตัว P ตัวนี้ที่เขาเขาไปเลือกมาเป็นโลโก้ของวงอะไรเงี้ยครับซึ่งตัว P ตัวนี้หมายถึง happiness ครับหมายถึงมีความสุขไม่รู้ทำไมพอสักปุ๊บมีความสุขมีความสุข
ยิ้มทั้งวัน
มันเหมือนมีมนต์ขลังอะฮะ
ยิ้มทั้งวันเลยไหม
ยิ้มทั้งวันเลยฮะครับผม
พอเพิ่งปล่อยเสรีก็ยิ้มทั้งวันเลย
ยิ้มอย่างนี้ทั้งวันเลย
โอเคจ้า
เอาขอบคุณนะครับขอบคุณครับ